หลายคนอาจจะลองมาทุกวิธีไปเรียนมาทุกอย่างแบรนด์นั้นก็ไปทำแบรนด์นี้ก็ไปขายสินค้าอะไรที่ว่าดีก็ขายอะไรที่ขายตรงก็ทำมาแล้วอะไรที่เขาบอกว่ารวยได้จริงก็ทำมาหมดแล้วครูคะแต่ทำไมชีวิตหนูมันไม่ดีเลย ครูคะทำไมหนูเปลี่ยนชีวิตไม่ได้เลย ก่อนหน้านี้เพียงสองหรือสามวันประมาณสองหรือสามวันครูจำวันไม่ได้แน่นอน ครูฟังธรรมะบทหนึ่งซึ่งมันตรงใจครูมากเลย ครูเคยคิดว่าทุกคนเกิดมามีกรรมมีบุญติดมาแต่ทำไมบางคนน่ะทำอะไรแล้วก็ไม่เคยสำเร็จทำอะไรก็ไม่เคยรวยทำอะไรก็ติดขัดตลอดเลยทำไมถึงสามีดุจังเลยทำไมสามีเป็นแบบนั้นแบบนี้ทำไมลูกไม่ได้ดั่งใจนู่นนี่นั่นเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร ฉันก็ดีฉันก็โอเคมีสิ่งหนึ่งค่ะ ที่ครูอะ ฟังธรรมะแล้วครูอยากเอามาให้คุณเป็นของแถม ตั้งแต่เราเกิด เราอะฟังต่อๆกันมาเนาะว่า เหมือนเราเคยเห็นคนพ่อแม่เราญาติพี่น้องเราคนที่เรารู้จัก พอเราเกิดมา เราไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไปกราบพระเราไปไหว้พระเราไปไหว้เทพเจ้าเราไปไหว้สิ่งที่เราเคารพบูชาทุกสิ่งอย่าง แล้วเวลาเราอะค่ะไปขอพรแล้วก็บอกว่า สาธุขอให้หนูร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะถ้าหนูรวยเป็นมหาเศรษฐีนะคะแล้วหนูจะเอาอันนู้นอันนี้อันนั้นมาถวายหรือไม่ก็สาธุให้หนูรวยให้หนู ได้งานนี้นะคะถ้าหนูได้งานนี้เดี๋ยวหนูจะเอาไข่ต้มมาถวายอ่ะ ขอให้หนูได้อันนี้นะคะแล้วหนูจะไปปฏิบัติธรรมขอให้หนูได้สิ่งนั้นนะคะแล้วหนูจะอันนี้ขอให้หนูได้อันนี้หรือ คนที่เป็นแฟนกัน ตอนคบกันฉันสัญญากับเธอนะว่า ฉันจะอยู่คู่กับเธอตลอดไป คบกันมาได้สามปีเจอผู้หญิงสวยเซ็กซี่ไปแล้ว หรือเจอผู้ชายหล่อไปแล้ว ไอ้คำสัญญากูลืมแล้วไปแล้ว หรือ นะคะ ไปให้คำมั่นสัญญาอย่างเช่น หนูสัญญาเลยค่ะว่าหนูจะขายแบรนด์นี้ตลอดไป หนูสัญญาค่ะว่าหนูจะไม่ไปไหน หนูสัญญาค่ะว่าหนูอ่ะจะขายแบรนด์นี้ตราบนิรันดร์จนกว่าแบรนด์นี้จะเลิกผลิต หนูสัญญาค่ะ หรือเป็นลมปากที่ออกมา ฟังนะคะ สิ่งที่เราพูดทั้งหมดนะคะติดกรรมหมดเลย เพราะ มันเป็นการขอ บนโดยไม่รู้ตัว เป็นการให้คำมั่นสัญญาไม่รู้ตัว คุณลองฟังครูนะ สมมุติว่าเราเป็นคู่รักกัน แล้วเราคุยกันเฉยๆเนี่ยฉันรักเธอนะ ฉันจะไม่มองใครเลยฉันจะมีเธอเพียงคนเดียวเราจะอยู่กันจนชั่วฟ้าดินสลาย โอ้ผู้หญิงผู้ชายก็เคลิ้ม แต่พอมาวันหนึ่งที่เราอะทำไม่ได้ เราก็จากไปอีกฝ่ายหนึ่งเป็นไงคะเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย สาปแช่งด่าทอหรือแบบมึงมึงขอให้มึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขอให้มึงตัดตัดตัดขอให้มึงตึ๊ดหมดค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งก็สาปแช่งสารพัดด่าสารเพนะคะปับปับ คุณรู้ไหมคะว่าเนี่ยอะไร นี่ค่ะเป็นสิ่งที่ เทพเทวดา หรือว่าอะไรก็ตามแต่ส่งเรามาเกิดแล้วส่งสิ่งนี้ค่ะมาให้เราเปล่งเสียง มาให้เราอะค่ะ ได้ทำให้คนรู้เรื่องอะค่ะ พูด ร้องเพลง ยิ้มสื่อสาร เขาให้เรามาสร้างคุณงามความดี แต่เราอะค่ะไปทำโดยไม่รู้ตัว นั่นหมายความว่า เราอะค่ะ ไปมีกรรมแบบไม่รู้ตัว ทำไมคุณจึงไม่สำเร็จสักที เพราะคุณไม่รู้ว่ามีคนสาปแช่งคุณอยู่ คุณไม่รู้ว่ามีว่าคุณน่ะเคยไปบนบานอะไรไว้แก้ยังวะเฮ้ยกูแก้หมดยังวะ เฮ้ยกูเคยบนอันนี้ไว้กูเคยบนขอลูกเอาไว้กูแก้หมดยังวะเฮ้ยกูเคยไปขอว่าขอให้ลูกอ่ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เคยไปแก้หรือยังงงแก้แล้วนะคงแก้แล้วแหละคงแก้แล้วแหละ ไม่รู้อะแก้หรือยังกูกูเอาดีเขาว่าแก้แล้วแหละ มันเลยกลายเป็นเราอะค่ะ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ นะคะ มันกลายเป็นเราอะค่ะ ทำอะไร ก็ติดขัด วิธีการเอาละ ไม่แน่นะ คุณอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ที่คุณได้เจอไลฟ์นี้ มันอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ค่ะ ที่สิ่งที่มันผูกชีวิตคุณไว้ทั้งชีวิตอ่ะมันจะถูกแก้ในวันนี้มันอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ที่คุณจะได้เวลารวยแล้วมันอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ที่จากวันนี้ต่อไป คุณจะก้าวสู่ ความมหัศจรรย์แห่งชีวิต เพราะคุณได้ถอนทุกอย่าง ถอนคำสาบานถอนคำผูกมัดถอนคำสาปแช่งถอนทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันติดโดยที่คุณไม่รู้ ครูค่ะไปฟังธรรมะจริงๆไม่ได้เอามาพูดเล่น แล้วครูค่ะเก็ตมากเพราะครูค่ะ ทำตลอด เราไม่รู้ว่าเราเคยไปสาบานที่ไหน เราไม่รู้ว่าเราเคยไปทำกรรมกับใครเขาไว้ เพราะฉะนั้นค่ะ เรา ต้องรู้จักตัดกรรมแบบอโหสิกรรมไม่ต้องไปทำพิธีไม่ต้องไปมีธูปเทียนแพไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้น เราแค่มีบทอโหสิกรรม เราแค่มีบทขอขมาขอขมากรรม เชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้สำหรับคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธคุณก็แค่ไปขอพรไปบอกเทพเจ้าไปบอกอะไรที่คุณนับถือค่ะว่าสิ่งที่คุณทำหรือล่วงเกินกับใครกับสิ่งใดในสากลโลกอย่างเช่น สิ่งที่คุณมองไม่เห็นนะคะหรือสิ่งอะไรก็แล้วแต่ค่ะให้คุณนะคะตัดกรรมกันให้คุณอโหสิกรรมซึ่งกันให้คุณขออโหสิกรรมอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะแล้วครูก็ไปได้บทมาหนึ่งบทที่จะให้คุณนะคะเดี๋ยวครูดูก่อนนะคะว่าครูได้ลบไปหรือยังถ้าลบแล้วก็เสียใจด้วย <laughs> นะคะ ดูก่อนนะคะ อ่ะรอลุ้นกันนะว่าครูจะลบไปหรือยังอ่ายังนะคะครูทำไมน่ารักแบบนี้นะคะ ฟังนะคะ บทนี้ค่ะ ครูไปได้มา พอหลังจากที่ครูฟังธรรมะเสร็จครูก็ไปหาเลยทีนี้นะเอ้ยมันเป็นสิ่งที่เราอะค่ะทำอยู่แล้ว ครูก็เลยดีใจนะคะว่าครูมาถูกทางครูเคยคิดไงคะว่าถ้าสมมุติว่าเราอะสร้างความดีแต่ยังมีคนสาปแช่งเราอยู่อะเราไปทำร้ายเขาอะแล้วเขาไม่พอใจเราแล้วเขาก็ยังไม่ให้อภัยเราอะค่ะ ซึ่งเราเราไม่รู้ไง เพราะฉะนั้นเราตัดกรรมของเราค่ะหมายถึงว่าอโหสิกรรมและตัดกรรมไปเลย ไม่ว่าเขาจะสาปแช่งมันจะไปเข้าตัวเขาไม่ว่าเขาอะค่ะจะอะไรก็ตามแต่หรือว่าถ้าคุณไปสัญญาสาบานสัญญิงสัญญาอะไรไว้ทุกอย่างจะแคนเซิลหมดเลยนะคะทุกอย่างจะถูกคลี่คลายหมดเลย แล้วคนที่สาปแช่งคุณอยู่อะค่ะเขาก็จะกระแสพวกนี้มันจะสะท้อนกับเขาเพราะเราไม่รับ เราปิดกรรมกันนะคะเราปิดกรรมกันอะไรเงี้ยแต่ถามว่ามันชดเชยกันได้ไหมเราไปทำเขาล่อโหสิกรรมมันคนละเรื่องกันนะคะอันนี้เป็นการผูกกรรมด้วยวาจานะคะเหมือนการไปบนไปอะไรแบบนี้ค่ะไปด่าไปสาปไปว่าไปทำให้เขาโกรธเขาเกลียดอะไรเงี้ยค่ะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามในวันนี้ค่ะให้เราอะค่ะขออโหสิกรรมแล้วก็ตัดกรรมซึ่งกันและกันในในทุกๆเรื่องเลยนะคะที่คุณเคยไปบนเคยไปสาบานนะคะ อ่า บทนี้นะคะที่ครูไปอันนี้มาน่าจะเกี่ยวกับ จริงๆแล้วเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังนิดนึงเนาะเพราะหลายคนอาจจะท่องแล้วนะคะแต่ว่าถ้าจะให้ครูให้ตรงเนี้ยครูไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคือคาถาชื่อว่าอะไรแต่ครูรู้แค่ว่ามันเป็นบทที่ทำให้เราอะค่ะ ขอขมากรรม นะคะสิ่งที่เราเคยพูดสาบาน สัญญาสัญญิงสัญญาสาบานพวกนี้ค่ะเหมือนเราอะจะต้องมาเพราะเราไม่รู้ว่าเราอะเคยไปแก้แก้บนหรือยังแก้คำสาบานหรือยังแก้อะไรแบบนี้ค่ะนะคะเขาจะบอกเหมือนกับว่า ให้ให้เราตั้งนะโมนะคะสามจบเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอย่างเงี้ยค่ะสามจบหลังจากนั้นนะคะก็จะมีบทบอกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวครูดูอ่าเขาก็จะมีบอกว่าสัพพังอัปปลาอ่ะหลายคนอาจจะท่องได้แล้วเนาะสัพพังอัปปลาทางธรรมทเมพันเตอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเสร็จแล้วก็จะมีบอกว่าหากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระอรหันต์นะคะพระอริยสงฆ์เจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีคำพูดซึ่งไม่ได้ยากง่ายมากเดี๋ยวครูจะไปส่งหน้า Facebook เดี๋ยวครูจะไปส่งในเพจนี้เพราะบางคนไม่รู้ว่า Facebook ครูชื่ออะไรเนาะ เพจนี้เป็นชื่อเพจว่าเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านครูจะเอาบทเนี้ยค่ะไปวางไว้ให้ในเพจนี้ ถ้าใครอยากได้บทอโหสิกรรมบทที่จะทำให้คุณนะคะไม่ติดกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการสาบานเรื่องของการที่ไปสัญญิงสัญญาอะไรโดยไม่รู้ตัวหรือไปพูดสัญญาค่ะว่าอยู่กับแบรนด์นพเก้าตลอดไปยังไม่ถึงสามเดือนคุณเพ่นแล้ว ทั้งๆที่ครูไม่ได้รู้อย่างเงี้ยค่ะครูก็ไม่เคยสาปแช่งคนอยู่แล้วแต่กรรมนี้มันติดไปเพราะคุณผิดคำสัญญาตัวเองเข้าใจไหมคะ ไม่มีใครรับรู้ที่คุณพูดสัญญาหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะออกมาพูดแล้วคุณทำไม่ได้ไม่มีใครติดกรรมกับคุณแต่คุณติดกรรมปากคุณเอง อย่างเงี้ยให้คุณไปขออโหสิกรรมซะนะคะเพื่อที่มันจะได้ไม่ไปรัดตัวคุณแล้วเวลาคุณทำอะไรคุณจะเจริญรุ่งเรืองนะคะครูจะเอาบท เนี้ยค่ะ ไปไว้ให้คุณใน เพจนี้ หลังจากที่ครูไลฟ์เสร็จนะคะครูจะรีบเอาไปลงให้เลยเพื่อไม่ให้ตัวเองลืมและเพื่อไม่ให้คุณลืม ครูจะเอาไปลงให้ที่เพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านนะคะ ใครที่อยากได้บุญก็ช่วยกันแชร์เนาะแต่ไม่แชร์ไม่ว่านะคะไม่เป็นไรเลยไม่ได้ไม่ได้หวังอะไรจากคุณเลยแต่อยากให้คุณได้จริงๆเพราะบางทีค่ะคุณทำมาทุกทางแล้วไปทำโน่นทำนี่เพราะอยากรวยไปเรียนนั่นเรียนนี่เพราะอยากรวยไปขายนั่นขายนี่เพราะอยากรวยแต่ทำไมไม่รวยสักทีอาจจะติดกรรมแค่ตรงนี้กรรมคือการกระทำกรรมไม่ได้เป็นเรื่องอะไรเลยกรรมคือการกระทำกระทำจากการพูดไม่คิดกระทำจากการที่ไปสัญญิงสัญญาสาบานกับใครแล้วทำไม่ได้แล้วไม่ได้แก้หรือบางคนแก้แต่แก้ไม่ถูกวิธี ไม่รู้แก้ไงบอกว่าบนด้วยหัวหมูแต่ดันเอาไข่ไปก็ไม่ได้บนด้วยไข่แต่เอาน้ำเปล่าไปอันนี้ก็ไม่ถูกแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเราต่อไปนี้นะคะอันนี้ครูแนะนำ ถ้าใครจะขอพรขอพรไปเลย อย่าบน อย่าบนบานศาลกล่าวว่า อ่ะถ้าคุณจากบนติดอะติดกับการบนให้คุณบอกว่าถ้าคุณได้หรือสำเร็จนะคะหรือสำเร็จ คุณนะคะจะไปทำบุญที่วัดคุณจะ ทำบุญนะคะทำบุญที่วัดหรือว่าคุณจะสวดมนต์ภาวนาส่งบุญให้สามวันหรืออะไรหรือว่าคุณจะนั่งสมาธิให้สำหรับการบนครั้งนี้ได้หมดเลยอะไรที่เป็นบุญได้หมดแต่วิธีที่ดีที่สุดคือถ้าบนแล้วทำไม่ได้อย่าบนเพราะว่าไม่อยากให้บนนะคะแต่ให้พูดแต่สิ่งดีๆว่าถ้าได้สิ่งนี้แล้วหนูจะเอาเงินไปช่วยค่าน้ำค่าไฟที่วัดแล้วรีบทำหรือหนูจะเอาพวงมาลัยไปไหว้คุณย่าก็รีบไปไหว้แบบนี้ค่ะคือถ้าคุณบนจริงๆคุณต้องจำให้ได้จดเลย แต่ทางที่ดีอย่าบนนะคะทางที่ดีอันนี้บอกเอาไว้แต่บางคนน่ะชินพอบนแล้วได้เคยไปบนค่ะแล้วได้หวยเคยไปบนค่ะแล้วถูกหวยมันก็มันเป็นความเชื่อเราจะไปบอกเขาว่าอย่าบนนะไม่ได้เหมือนเราไปห้ามโชคเขาไงเขาเคยบนแล้วเขาได้หวยเราบอกอย่าบนนะเขาเลยไม่ถูกหวยอันนี้ให้เขาบนต่อไปแต่แค่ให้เขาจำให้ได้ว่าเขาบนอะไรนะคะอ่ะนี่แหละค่ะครูบอกวิธีการนะคะอโหสิกรรมแก้กรรมแบบง่ายๆนะคะใช่ค่ะเป็นบทขอขมากรรมถูกต้องเลยค่ะพี่สาวนะคะเป็นบทสวดขอขมากรรมเพื่อจะไม่ให้ติดกรรมซึ่งกันและกันด้วยกายวาจาใจที่พวกเราค่ะอย่างครูค่ะครูอ่ะทำไมครูถึงถึงแบบ อ่าข้าพเจ้าทุกคืนเนาะข้าพเจ้านางชนิตาแดงวิชัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้าพเจ้าขอกราบขอขมากรรมกับสรรพสิ่งนะคะบนโลกนี้ทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้คนสัตว์สิ่งของข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินท่านด้วยกายวาจาใจทั้งในอดีตถึงปัจจุบันทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจทั้งเจตนาและไม่เจตนาข้าพเจ้าขอขมากรรมขอให้ขอให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าอาจรู้เท่าไม่ถึงการอะไรแบบนี้ค่ะครูก็จะพูดแบบนี้นะคะเพื่อเป็นการขอขมาทุกสิ่งอย่างทุกครั้งก่อนนอนนะคะ อันนี้จะทำก่อนก่อนจะนอนเนาะหลังจากทำทุกอย่างเสร็จแล้วจะขอขมากรรม เพราะบางวันนะคะไม่ใช่บางวันสิเพราะทุกวันนะคะ ครูไม่สามารถรู้ได้เลยว่าสิ่งที่ครูพูด มันไปทำให้ใครเสียใจสิ่งที่ครูพูดมันไปกระทบใครสิ่งที่ครูพูดมันอาจจะไปโดนใครโดยที่ครูไม่เคยรู้เลยโดยที่ครูไม่ได้ตั้งใจ มันจะติดกรรมโดยอัตโนมัติเพราะตัวเราไปทำให้เขาเสียใจแม้การพูดของเราจะต้องการให้เขาพัฒนาก็ตามแม้การพูดของเราต้องการให้เขารวยก็ตามแม้การพูดของเราจะต้องการให้เขามีชีวิตที่ดีกว่าเดิมก็ตามแต่มันกลับไปทำให้เขาเสียใจ สิ่งนี้จะเป็นกรรมติดเราโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าใครโกรธเรา เราไม่ได้รู้หรอกค่ะว่าใครโกรธใครเสียใจใครร้องไห้กับการพูดของเราแต่ว่าเราอะทำเพราะเราไม่รู้ไม่รู้ว่ามันจะไปโดนใครเรารู้แค่ว่าเราพูดเพื่อให้ประโยชน์ สิ่งนี้เราดูที่เจตนาแต่สุดท้ายแล้วอย่างที่ครูฟังธรรมะ ถึงแม้เจตนาเราจะดีเพียงใดแต่การที่เราทำให้ผู้คนเสียใจหรือการที่เราอะไปพูดไปแทงใจเขาคือเขามาฟังแล้วมันดันไปเป็นเขาแบบนี้ค่ะเราก็จะติดกรรมอัตโนมัติไม่มากก็น้อยเพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือการขอขมากรรมแม้เจ้ากรรมนายเวรของเราแม้คนที่ถูก เสียใจร้องไห้เขาจะไม่ได้ยินการขอขมากรรมของเราก็ตามแต่เป็นการตัดกรรมทุกขณะจิตเพราะคนที่รู้ด้วยเจตนาคือเราเรารู้ว่าเราเจตนาดีแล้วเรารู้ด้วยเจตนาว่าเราขออโหสิกรรมนะคะหากว่าสิ่งที่เราพูดทำไปกระทบทำให้ใครเสียใจเศร้าใจทำให้ใครรู้สึกหม่นหมองใจทำให้ใครรู้สึกเกลียดเราทำให้ใครรู้สึกทุกอย่างครูขอขมากรรมทุกคืนนะคะเพื่อครูไม่อยากติดกรรมครูอยากให้สิ่งที่ครูทำอะค่ะเป็นการให้อย่างเดียวแล้วครูอะจะไม่คือครูพูดไปแล้วให้ไปแล้วครูจะไม่ยึดอะค่ะครูเป็นคนแบบนี้จะไม่ยึดว่ามันจะกระทบกับอะไรยังไงครูไม่คิดแล้วเพราะเจตนาครูคือให้แต่ครูไปฟังธรรมะบทหนึ่งเขาบอกว่า แม้เราไม่รู้แม้เราพูดด้วยความหวังดีแม้เราพูดด้วยเจตนาที่เป็นบวกหรือดีแต่คนรับฟังเขาคิดว่ามันเป็นเขาเขาเขาคิดว่าสิ่งนั้นเขารู้สึกทำไมฉันเสียใจทำไมมันเป็นฉันมันเป็นฉันทั้งนั้นเลยเลยแบบนี้ เราได้ได้กรรมนั้นอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นจะดีไหมคะที่คุณมีบทสวดเอาไว้ว่าคุณจะสวดเขาทุกวันเพื่อที่จะไม่ให้กรรมใดๆก็ตามแต่มาติดคุณหลังจากนั้นนะคะคุณจะทำอะไรคุณจะเจริญรุ่งเรืองเพราะเขาดูที่เจตนาของคุณ นะคะอันนี้ครูมาฝากไว้เพราะว่าครูเชื่อว่าเราอะค่ะยิ่งสร้างบุญสร้างบารมีสร้างความดีมากเท่าไหร่อะค่ะเราจะแผ่บุญบารมีนี้ไปแก่ผู้คนที่เรารักได้หมดเลย ครูบอกตรงๆนะคะครูมาในจุดที่มันโคตรยิ่งใหญ่มาในจุดที่ครูคาดไม่เคยถึงเลยไม่เคยคาดถึงว่าครูจะมาถึงจุดนี้เป็นจุดที่ครูสบายใจที่สุดเป็นจุดที่ครูแบบ ไม่ห่วงอะไรแล้วอะค่ะเหมือนเหมือนใจเราอะสบายทุกอย่างแต่เราทำทุกวันนี้อย่างที่บอกค่ะเรายังมีกิเลสอยู่เพราะว่าครูยังมีพ่อเราต้องดูแลพ่อเรายังดูแลครอบครัวลูกครูยังเรียนอยู่แล้วยังเด็กด้วยสองคนครูยังมีพ่อแม่ต้องให้รับผิดชอบมีครอบครัวให้รับผิดชอบเพราะฉะนั้นครูถึงอยากจะบอกคุณนะคะว่าวันนี้เจตนาของครูคือหวังดีกับพวกคุณแต่สิ่งที่คุณจะรับหรือไม่อันนั้นแล้วแต่คุณเลยเพราะครู ถูกกำหนดชีวิตครูถูกกำหนดมาแล้วว่าครูต้องเป็นคนคนนี้ต้องนั่งอยู่ตรงนี้แล้วต้องเป็นคนคนนี้ที่ทำหน้าที่นี้เพราะฉะนั้นนะคะครูก็เลยบอกคุณได้เลยว่าคุณไม่ได้สะทกสะท้านเลยกับการที่ ใครจะรู้สึกอะไรกับครูแต่ครูก็มาขอขมากรรมทุกคืนนะคะไม่ไม่เว้นค่ะขอทุกคืนนะคะหรือถ้าคืนไหนที่แบบเผลอหลับไปเลยตื่นขึ้นมานึกได้ก็ขอขมากรรมทันที เพราะเราจะไม่ติดกรรมกับใครเด็ดขาดเพราะเราไม่รู้ว่าเราพูดเรื่องใครเราพูดทุกอย่าง เพราะใจเราอะหวังดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ครูถือว่าครูให้พวกคุณ แต่สิ่งดีๆครูขออ่าอานิสงส์แห่งบุญแล้วกันนะคะครูขออานิสงส์แห่งบุญที่ครูได้ทำมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันในทุกภพทุกชาตินะคะครูขอเบิกบุญทั้งหมดที่ครูเคยทำมาสร้างมานะคะไม่ว่าจะเป็นบุญที่เคย ให้ทาน ให้บารมีให้ เป็นเงินเป็นปัจจัยทุกสิ่งอย่างที่ครูสร้างทั้งหมดนะคะครูขอส่งบุญนี้ทั้งหมดเลยนะคะขอเบิกบุญทั้งหมดเลยตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติให้กับคุณทุกคนให้ได้รับ ในบุญของครูทุกคนเพราะอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังได้ไวมากขึ้นนะคะโอเคส่งบุญนะคะสาธุสาธุสาธุ